กกต.เชียงใหม่จัดพิธีปฏิญาณและการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ผู้สมัครสวเข้าร่วมครบ สิบสาม คน ครึ่งทางของ แปดสิบ วันการเฝ้าระวังควบคุมหมอกควันไฟป่าเชียงใหม่ค่าฝุ่นละอองเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ นักท่องเที่ยวจีนยังแห่เที่ยวในมช.พ่อเมืองหารือกงสุลใหญ่จีนเพิ่มมาตรการรับมือ จับแล้วหนุ่มมอมยาฉกรถสาวพยาบาลจากอุดรธานีจนมุมตำรวจในเชียงราย
วันนี้ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด องค์การสวนพฤกษศาสตร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอเชิญผู้รักการถ่ายภาพ ร่วมประชันมุมมองความสวยงามผ่านเลนส์ใน มหัศจรรย์พันไม้งามเทิดพระเกียรติครั้งที่สอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จังหวัดเชียงใหม่ สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริ สวนพฤกษศาสตร์ขอนแก่น สวนพฤกษศาสตร์ระยอง และสวนพฤกษศาสตร์พระแม่ย่าสุโขทัย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อมูลเพิ่มเติมคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท คิว เอส บี จี ดอท โอ อาร์ จี คนรักการถ่ายภาพห้ามพลาด
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทาง LC Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า นะครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับทีมข่าวของเราก็มีข่าวหลายข่าวมาให้ติดตามกันนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จัดพิธีปฏิญาณและเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ครับ ที่บริเวณข่วงประตูท่าแพนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดพิธีปฏิญาณและการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ของการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้สมัครนะครับได้เดินทางมาร่วมปฏิญาณตนครบทั้ง สิบสาม รายนะครับ ทางด้านนายสุชาติใจภักดีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ก็กล่าวว่า จากการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาที่จะมีการลงคะแนนในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับ สำหรับประชาชนที่ต้องการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าจะต้องลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าซึ่งกำหนดเปิดรับลงทะเบียนระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ มีนาคมศกนี้ หากไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ได้นะครับจะต้องยื่นลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าต่อนายทะเบียนอำเภอนายทะเบียนท้องถิ่น ซึ่งต้องยื่นด้วยตนเองหรือทำหนังสือมอบหมายให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอื่นดำเนินการแทนหรือส่งทางไปรษณีย์ ซึ่งทางกกตเชียงใหม่นะครับจะถือวันประทับตาต้นทางเป็นสำคัญ และขอให้ผู้ใช้สิทธิ์จะต้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมศกนี้ ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ ที่เลือกตั้งกลางในเขตเลือกตั้งที่ตนเองมีชื่ออยู่ ส่วนสถานที่เลือกตั้งกลางนอกเขตจังหวัดสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตจังหวัดนะครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อให้การเลือกตั้งสุจริต
กำหนดจัดตั้งขึ้น
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปที่โรงแรมอโมรานะครับเพื่อที่จะ
ณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาครับ
ไปพูดคุยเสวนากันในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆรวมทั้งมีโอกาสได้ซักถามปัญหาต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้ง เราก็จะให้ผู้สมัครได้สอบถามในเรื่องที่ยังสงสัยในข้อกฎหมายอยู่รวมทั้งกกตเองก็จะได้ขอร้องหรือขอความร่วมมือกับผู้สมัครไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดเวทีหาเสียงเลือกตั้งนะครับการปฏิบัติตามกฎหมายของผู้สมัครนะครับจากบรรยากาศขณะนี้นะรู้สึกจะผ่อนคลายมากนะครับจะขึ้นกว่าเดิมกว่าการเลือกตั้งสสเข้าผมยังมั่นใจว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ตั้งไว้เนี่ยน่าจะทำได้ถึงเป้าที่กำหนดนะครับเพราะว่า บรรยากาศต่างๆทางการเมืองดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ขณะนี้ยังไม่มีนะครับผมเพิ่งลงนามประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งไปเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาก็ขณะนี้ผู้สมัครทุกรายนั้นถือว่าเป็นผู้สมัครโดยสมบูรณ์ตามกฎหมายแล้วการกระทำของผู้สมัครนั้นก็อยู่ในข้อบังคับของกฎหมายอยู่ขณะนี้ยังไม่มีเรื่องเรื่องร้องเรียนกล่าวหาแต่อย่างใดนะครับ คือในส่วนของเรื่องการติดตามความเคลื่อนไหวของสถานการณ์ทางการเมืองนะครับทางกกตเองก็ได้มีการติดตามรวมทั้งการดำเนินการจัดทำแผนเผชิญเหตุ ขณะที่ถ้าเกิดมีความไม่เรียบร้อยของการเลือกตั้งหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรามีบุคคลหรือมีหน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่สดับตับฟังและดูเนี่ยเราไม่ไม่พบปัญหาเรื่องนี้นะครับก็คิดว่า โดยภาพรวมนั้นการเลือกตั้งก็น่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและผู้สมัครทุกคนนั้นก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับก็เป็นภาพที่ที่ดีนะครับคิดว่าการเลือกตั้งเราจะเรียบร้อยครับผมมั่นใจนะว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเดี๋ยวเราจะมีแผนเรื่องการประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะในส่วนของ การร่วมไม้ร่วมมือกับศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนทุกตำบลนะครับก็จะดำเนินการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเลือกตั้งในเชิงเคาะประตูบ้านหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการทำเวทีประชาคมทุกตำบลทุกหมู่บ้านในจังหวัดเชียงใหม่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ
ก็มีการสรุปเรื่องของการแก้ไขปัญหามลพิษหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งขณะนี้นะครับก็ผ่านไปแล้วครึ่งทางของการรณรงค์ แปดสิบ วันครับ ในห้วงเวลาของ แปดสิบ วันนะครับของการเฝ้าระวังควบคุมหมอกควันไฟป่าของจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งขณะนี้ผ่านไปแล้วครึ่งทางก็พบว่าปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สิบ ไมครอนหรือค่า พี เอ็ม สิบ นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ คุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับปานกลางค่อนข้างดีจนถึงอันตรายนะครับ พบการรายงานสถิติรับแจ้งและปฏิบัติการดับไฟป่า ในห้วงระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ รวมจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบห้า ครั้ง พื้นที่ป่าเสียหายนะครับเป็นจำนวน สองพันแปดร้อยยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ไร่ จุดความร้อนสะสมหรือฮอตสปอตนะครับมีจำนวน ห้าร้อยห้าสิบ จุด มากที่สุดนะครับในอำเภออมก๋อย หนึ่งร้อยสามสิบแปด จุด รองลงมานะครับในอำเภอแม่แจ่ม ฮอด เชียงดาว ดอยเต่า และจอมทอง ส่วนพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอสารภีนะครับยังไม่พบจุดฮอตสปอตแต่อย่างใด ทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ก็จึงขอความร่วมมือทุกภาคส่วนรวมทั้งประชาชนในพื้นที่นะครับงดการเผาทุกชนิด หากพบเห็นไฟป่าและการเผาในพื้นที่โล่งนะครับสามารถแจ้งเหตุได้ที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง ห้า ต่อ หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ จากเรื่องของหมอกควันไฟป่านะครับมาต่อเนื่องกันของเรื่องภัยแล้งนะครับโดยการประปาส่วนภูมิภาคของเชียงใหม่นะครับก็เตรียมความพร้อมรับมือภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นครับ
เหลือปริมาณน้ำอยู่เพียง
การประปาส่วนภูมิภาคเชียงใหม่นะครับได้ประเมินสถานการณ์จากปีที่ผ่านมา
เก็บน้ำห้วยมะนาว
ก็พบว่าปัญหาภัยแล้งจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงมิถุนายนของทุกปีนะครับซึ่งการประปานะครับก็มีพื้นที่รับผิดชอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตารางกิโลเมตรทั้งหมด แปด อำเภอนะครับมีสถานีผลิตน้ำประปารวม สี่ แห่งกำลังในการผลิตทั้งหมด ห้าพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งการเตรียมการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับในการช่วยเหลือประชาชน โดยการสำรองน้ำดิบในการผลิตประปาจากมทบสามสิบสาม
ลำน้ำ
รวมถึงการวางท่อเสริมแรงดันน้ำให้กับชุมชนและเตรียมรถนะครับนำน้ำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ร้องขอความช่วยเหลือรวมถึงวางแผนการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกพืชฤดูแล้งจำนวน ห้าสิบสาม เครื่อง
ที่อยู่ด้านซ้าย
พื้นที่การเกษตร สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ไร่ รถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรอีกจำนวน
มีปริมาณน้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยเอ็ดล้าน
หกคันนะครับ และจากปัญหาการขาดแคลนน้ำนะครับต้องมีการร่วมกันทุกภาคส่วน
ต่อไป
จึงขอความร่วมมือกับผู้ใช้น้ำประปานะครับ
ก็คือ
โปรดใช้น้ำอย่างประหยัด
ณปัจจุบันยังมีปริมาณน้ำอยู่ที่
และเตรียมภาชนะสำรองไว้ในยามฉุกเฉิน ซึ่งหากประชาชนประสบปัญหาการใช้น้ำประปานะครับสามารถแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม
พื้นที่แถบนี้
สอง สามสาม สี่ เจ็ดเก้า
ก็ยังมีน้ำ
ต่อ หนึ่ง หนึ่ง หก
เพียงพอ
ตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
สำหรับเหลือปริมาณน้ำอยู่เพียงร้อยละสี่นะครับอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาว
สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับก็ทำการผสมเทียมเสือลายเมฆนะครับเพื่ออนุรักษ์สัตว์ป่าและคงความหลากหลายทางพันธุกรรมครับ ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับทางทีมงานสำนักอนุรักษ์วิจัยและการศึกษาองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ทำการผสมเทียมเสือลายเมฆเพศเมียจำนวนสองตัวนะครับ โดยการนำน้ำเชื้อจากเสือลายเมฆจากสวนสัตว์เขาเขียวมาผสมพันธุ์เทียมให้กับเสือลายเมฆของสวนสัตว์เชียงใหม่ เพื่อช่วยการสืบพันธุ์และอนุรักษ์ตลอดจนคงความหลากหลายทางพันธุกรรมในเสือลายเมฆในประเทศไทย เพราะเสือลายเมฆนะครับก็จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่หนึ่งตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ในส่วนของการดำเนินงานนะครับก็เป็นไปด้วยดีหากผลการผสมพันธุ์เทียมประสบความสำเร็จนะครับก็จะมีสมาชิกใหม่เป็นเสือลายเมฆตัวน้อยในอีก เก้าสิบห้า วันข้างหน้า สำหรับเสือลายเมฆนะครับก็เป็นเสือประเภทหนึ่งอยู่ในวงเสือและแมวมีขนาดเล็กกว่าเสือดาวนะครับแต่มีขนาดใหญ่กว่าแมวป่าขนาดเล็กชนิดอื่นๆที่พบในภูมิภาคอินโดจีน มีลักษณะเด่นนะครับก็คือมีลวดลายตามลำตัวคล้ายกับก้อนเมฆจึงเป็นที่มาของชื่อนะครับ มีพฤติกรรมนะครับมักอาศัยและหากินตามลำพังบนต้นไม้มากกว่าตามพื้นแต่จะลงมาบนพื้นดินบ้างเป็นครั้งคราวและมักจะหากินในเวลากลางคืนนะครับ เหยื่อก็ได้แก่นกลิงและงูบางชนิด ใช้เวลาตั้งท้องระหว่าง เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า วัน เสือลายเมฆนะครับก็เป็นเสือที่มีลวดลายสวยงามจึงตกเป็นที่ต้องการของมนุษย์เสมอมา ทั้งการล่าเพื่อเอาหนังและนำไปเป็นสัตว์เลี้ยงเพราะหากเลี้ยงโดยมนุษย์นะครับก็จะไม่ดุและค่อนข้างจะเชื่องมากกว่าเสือหรือแมวป่าชนิดอื่นๆครับ มาถึงเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนนะครับก็ยังคงหลั่งไหลไปท่องเที่ยวภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับทางด้านพ่อเมืองก็หารือกับกงสุลจีนนะครับเพื่อหามาตรการในการรับมือครับ นายวิเชียรพุทธิวิญญูผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็กล่าวถึงการหารือกับนายเฉาเสี่ยวเหลียงกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่ เกี่ยวกับการที่นักท่องเที่ยวจีนนะครับที่เข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่มีจำนวนมากในช่วงนี้ เบื้องต้นนะครับก็ได้มีการแจ้งผ่านไปยังกงสุลใหญ่ของจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมได้มีการอำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวจีนอย่างเต็มที่นะครับ ด้วยการจัดมัคคุเทศก์เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่สามารถสื่อสารภาษาจีนเพื่อเป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไว้ ส่วนป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับที่เป็นภาษาจีนนั้นนะครับทางจังหวัดก็จะมีการจัดทำเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้นะครับยังมีการหารือกันเกี่ยวกับการเพิ่มเที่ยวบินบินตรงจากประเทศจีนมายังจังหวัดเชียงใหม่ มองภาพกว้างไปถึงการลงทุนในอนาคต ส่วนปัญหานักท่องเที่ยวจีนที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับทุกฝ่ายก็ได้หาแนวทางร่วมกันเพื่อป้องกันแก้ไข โดยเฉพาะทางด้านวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ต้องให้ภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับสื่อสารทำความเข้าใจ อีกทั้งการขับขี่ยวดยานพาหนะต่างๆก็ต้องให้เข้าใจในเรื่องของกฎกติกาเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายครับ มาที่ข่าวอาชญากรรมครับตำรวจสันป่าตองเชียงใหม่นะครับก็รวบกระบวนการขับรถหรูนะครับค้ายาบ้า โดยมีมือปืนคุ้มกันอยู่ในรถอีกด้วยนะครับ ที่หน้าสภ.สันป่าตองเชียงใหม่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แถลงข่าวการจับกุมแก๊งค้ายาบ้ารถหรูนะครับได้ผู้ต้องหาเก้าคนพร้อมของกลางเป็นยาบ้าหกสิบเม็ดยาไอซ์หนึ่งถุง พร้อมอุปกรณ์การเสพอาวุธปืนลูกซองสั้นจำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนเบอร์สิบสองอีกจำนวนสองนัดนะครับพร้อมกับรถเก๋งยี่ห้อนิสสันอเมร่าสีดำ จำนวนหนึ่งคันและจักรยานยนต์อีกสองคันนะครับ การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากทางตำรวจนะครับได้ส่งสายติดต่อล่อซื้อยาบ้าจากนายโสพลหรือโจคำเจริญอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ พร้อมของกลางยาบ้าจำนวนหกเม็ด ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งยาบ้าให้สายพร้อมกับพวกอีกหนึ่งคนนะครับ สอบสวนให้การรับสารภาพว่าไปรับยาบ้ามาจากนายอนุพงศ์หรือเดียวสับพันธ์อายุยี่สิบหกปีนะครับ โดยนายอนุพงศ์นะครับก็ขับรถยนต์เก๋งยี่ห้อนิสสันอเมร่าสีดำ ตำรวจจึงติดต่อล่อซื้ออีกทอดหนึ่งโดยนัดหมายที่บนถนนภายในหมู่บ้านสันปะตองหมู่หนึ่งตำบลยุหว่าอำเภอสันปะตองนะครับ แต่นายอนุพงศ์ก็ขอให้นำเงินมาให้ก่อนจึงจะไปนำยาบ้ามาให้ ทางตำรวจนะครับจึงประสานขอกำลังเสริมเนื่องจากทราบว่าผู้ต้องหามากับพวกหลายคนและมีอาวุธปืนนะครับ เมื่อถึงเวลานัดหมายจึงแสดงตัวเข้าจับกุมพร้อมกับผู้ต้องหาทั้งหมดห้าคนและของกลางยาบ้าอีกสี่เม็ดยาไอซ์หนึ่งถุง พร้อมทั้งอาวุธปืนและเครื่องกระสุน จึงสอบสวนขยายผลไปจับกุมนายนิพัฒน์หรือดอนเครือทวงศ์อายุยี่สิบเก้าปีนะครับซึ่งเป็นคนจังหวัดลำปางพร้อมยาบ้าอีกจำนวนห้าสิบเม็ดโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง สอบสวนก็ให้การรับสารภาพว่าไปรับยาบ้ามาจากเครือข่ายรายใหญ่ในพื้นที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยนำยาบ้ามาแบ่งขายและแบ่งกันเสพ สำหรับยาบ้าดังกล่าวนะครับเป็นยาบ้าที่ประทับตรา ดับเบิลยู วาย สีส้มล็อตเก่า ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจะได้ขยายผลการติดตามจับกลุ่มเครือข่ายที่เหลือต่อไปครับ อีกข่าวที่เกิดขึ้นครับมีการโพสต์และแชร์กันทาง Facebook จนเป็นที่กล่าวขานกันนะครับขณะนี้ตำรวจก็จับกุมตัวคนร้ายนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหามอมยาสาวพยาบาลและชิงรถยนต์จากจังหวัดอุดรธานีมาจนมุมที่จังหวัดเชียงรายครับ ที่ตำรวจภูธรภาคห้านะครับก็มีการแถลงข่าวการจับกุมตัวนายศิริเวชหรือฝุ่นสิทธิเวชอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชในข้อหามอมยาและชิงทรัพย์รถยนต์เก๋ง ฮอนด้า ซีวิคนะครับพร้อมทรัพย์สินอื่นๆอีกหลายรายการนะครับของพยาบาลสาวคนหนึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับทางตำรวจภูธรภาคห้าก็ได้รับการประสานงานจากสภ.เมืองจังหวัดอุดรธานี ว่ามีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอุดรธานี คือนายศิริเวชหรือฝุ่นซึ่งก่อเหตุชิงทรัพย์ของผู้อื่นในเวลากลางคืนนะครับ จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ ได้หลบหนีนะครับไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงออกสืบสวนจับกุมจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สืบทราบว่า ผู้ต้องหากำลังจะขับรถออกจากจังหวัดเชียงรายเพื่อไปหาภรรยาที่จังหวัดพะเยานะครับ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ติดตามจนกระทั่งพบตัวผู้ต้องหา ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์และติดไฟแดงอยู่ที่บริเวณแยกบ้านเก่าบนถนนพหลโยธินตำบลเมืองพานอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ ชุดจับกุมจึงได้แสดงตัวพร้อมกับแสดงหมายจับ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันตามหมายจับของศาล พร้อมสารภาพว่าเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับได้ก่อเหตุชิงทรัพย์ที่จังหวัดอุดรธานี โดยใช้ยาสลบผสมกับเครื่องดื่มให้กับผู้เสียหายดื่ม จากนั้นได้เอาทรัพย์สินเป็นรถยนต์ยี่ห้อ Honda Civic สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่จอจานหกหกสี่หนองคาย พร้อมสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้นโทรศัพท์ยี่ห้อ ไอโฟน ห้า หนึ่งเครื่องและเงินสดอีกจำนวน สี่พัน บาท จากนั้นนะครับได้ขับรถของผู้เสียหายหลบหนีออกจากจังหวัดอุดรธานีไปยังจังหวัดเชียงรายนะครับ ส่วนสร้อยคอทองคำได้ขายไปแล้วที่ร้านทองในจังหวัดอุตรดิตถ์โดยก่อนหน้านี้นะครับผู้ต้องหาและผู้เสียหายก็ได้มีการติดต่อกันทาง เฟซบุ๊ก ซึ่งการนัดหมายเจอกันในครั้งนี้นะครับเป็นการพบกันในครั้งแรก และได้ก่อเหตุดังกล่าวจนกระทั่งมาถูกจับกุมตัวได้ครับ
ชื่ออะไรนะ สิริเวชนะมีอะไรก็ <coughs> บอกตำรวจเขานะว่าเราทำความผิดครั้งแรก
ไปส่งท้ายกันที่เรื่องของพยากรณ์อากาศนะครับกับสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่กันครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือกรมอุตุนิยมวิทยานะครับรายงานสภาวะอากาศเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับยังคงแผ่ปกคลุมทะเลจีนใต้และด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนก็มีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้นะครับทำให้ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มีนาคมนี้ บริเวณภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง พยากรณ์อากาศเวลา สิบนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับอากาศเย็นในตอนเช้าอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับวัดได้ สามสิบแปดจุดสี่ องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียส อำเภอเชียงดาว สามสิบหกจุดสาม องศาเซลเซียส และที่สถานีตรวจวัดอากาศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สามสิบห้าจุดสอง องศาเซลเซียส ส่วนสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับพบปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สิบ ไมครอนหรือ พี เอ็ม สิบ เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีค่าอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับดีจนถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่สถานีตรวจวัดบริเวณศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่วัดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับวัดได้ ยี่สิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้นะครับค่า พี เอ็ม สิบ หรือฝุ่นขนาดไม่เกิน สิบ ไมครอน มาตรฐานนะครับค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ นี่คือช่วงเวลาของข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นนะครับทาง LC Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สิบเก้า นะครับ สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอน และเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามูนะครับลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ สอง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลีนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นของเราทุกวันนะครับได้ที่ช่อง สิบเก้า แห่งนี้ หากพลาดชมนะครับไปชมย้อนหลังกันได้ที่ Facebook นะครับ slash แอล ซี เชียงใหม่ และอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท LC Cable ดอท ที วี วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ